<laughs> มันไม่มูลอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสุดยอดโปรโมชั่น Mitsu by เจอีฟนะคะ วันนี้นะคะเจอีฟนะคะ ก็ก่อนวันสงกรานต์นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวอรัญญประเทศนะคะ นี่หรือว่าปอยเปตของเรานั่นเองนะคะ ก็ว่าจะข้ามไปเสี่ยงดวงกันสักสักนิดสักหน่อยสักเล็กสักน้อยนะคะ คุณตำรวจ เอ้ยล้อเล่น ไม่ <laughs> ใช่ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าคันนี้นะคะ ไปส่งนะคะ ก่อนวันสงกรานต์แบบนี้นะคะ นี่ มีใครไม่ได้กลับบ้านบ้างไหมคอมเมนต์มาบอกพี่หน่อยสิ มานี่ก่อนมานี่ก่อนอย่าเพิ่งให้ดูรถ อย่าให้ดูง่ายๆสิอย่าเป็นคนไปเปิดอะไรให้เขาดูง่ายๆแต่กล้องก็ เอ่อมีใครไม่ได้กลับบ้านสงกรานต์ช่วงปีใหม่แบบพี่อีฟไหมคะเอ่อคอมเมนต์มาบอกพี่อีฟกันหน่อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่อีฟด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ได้กลับบ้านนะคะ หรือว่าเบื่อๆเหงาๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน TikTok <laughs> เดี๋ยวพี่อีฟไลฟ์แน่นอนนะคะ เวลาเมาชอบไลฟ์ TikTok <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาเจอกับเจ้าคันนี้ก่อนค่ะนี่เลย คันนี้นะคะเป็น Triton สี่ประตูยกสูงนะคะตบมือ อยู่คนเดียวก็ตบคนเดียวนะไม่เป็นไร <laughs> อ่าคันนี้นะคะลูกค้า request มาบอกว่าอยากได้แบบเกือบเดิม แต่ว่าไม่ต้องเดิมมากนะคะ ก็จัดไปนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยกลัวเรื่องของการทำความสะอาดยากนะคะ กลัวว่าเออใส่อุปกรณ์อะไรเข้าไปหลายอย่างแล้วกลัวแบบเวลาทำความสะอาดมันจะแบบเข้าไม่ถึงซอกเออนะคะ เราก็เลยแบบอ่ะเป็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แนะนำให้ เพราะว่าอย่างนี้ก็ถือว่าสวยนะคะ ตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นกระจังหน้าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับคิ้วกันชนนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็เป็นสีโครเมียมแบบนี้เลย อันนี้คือชุดเดิมนะ ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะคะ เราจะแต่งก็แค่ด้านล่างค่ะ ถัดมาเลยนะคะ ก็คือสเกิร์ตหน้าแบบนี้นะคะ สเกิร์ตหน้าตัวนี้นะคะ เป็นสเกิร์ตหน้าเอ่อสเกิร์ตหน้าอะไรเขาเรียกว่าชื่ออะไร สเกิร์ตหน้าพร้อมไฟ daylight สเกิร์ตหน้าไอหูแดง สเกิร์ตหน้าอะไรดี หนูน้อยหมวกแดง ช่วยตั้งชื่อให้พีมหน่อยเลยว่าสเกิร์ตหน้าอะไรดี เออ นะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือมันมีไอตัวหูลากตัวนี้สีแดงนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นตัวแต่งเพื่อเพิ่มความหล่อนะคะ อ่า แล้วก็มีไฟ daylight ให้ด้วยนะคะ อ่ะ ถัดมาค่ะด้านข้างในชุดโปรโมชั่นเราไม่ได้แถมแค่สเกิร์ตอย่างเดียวนะ เราแถมซุ้มล้อให้ด้วย แต่จริงๆ ใครจะไม่ใส่ซุ้มล้อก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าบางคันไม่ใส่ซุ้มล้อแล้วก็ดูหล่อด้วยนะคะ ซุ้มล้อเราเป็น หก นิ้วนะคะ ลูกค้ามีหลายขนาดให้เราเลือกนะคะ มีทั้ง หก นิ้ว สี่ นิ้ว แปด นิ้วนะคะ แล้วก็มีทั้งแบบมีหมุดแล้วก็ไม่มีหมุด มีทั้งแบบดำด้านและก็ดำเงานะคะ มีให้ครบเลยนะคะ ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวซุ้มล้อของเราเนี่ยเราใช้ตัวน็อตยึดรูเดิมนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านถามมามาก ๆ เลยว่าซุ้มล้อเราติดตั้งยังไงอ่ะให้ดูเลยนะคะ งานก็คือเราใช้ตัวเนี้ยตัวเดิมรูเดิมของไอ้ตัวเนี้ย นะคะ แล้วก็อัดขอบด้วย ซิลิโคนนะคะ
ข้างในก็เป็นกาวสามเอ็มอีกชั้นหนึ่ง
อ่า ซิลิโคนที่หน้าพีฟเนี่ยค่ะ ถอดไปใส่แปะไว้เลยค่ะ ถอดไปใส่เลยนะคะล้อเล่นหน้าเดิม อ่ะ ถัดมาค่ะในโปรโมชั่นเราก็มีล้อแม็กให้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดี จริงๆ ลูกค้าจะเลือกรุ่นอื่นก็ได้นะ เพียงแต่ว่ามันไม่มีแบบก็เลยไม่เลือกกัน อันนี้ก็เข้าใจได้ <laughs> นะคะ อันนี้เรียกว่าลายดอกไม้นะคะ ลูกค้า ตัวนี้เนี่ยเป็น แม็ก Off Road นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับยาง all terrain ที่เป็น Monster นะคะ ของลายเดนแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีความแบบตะกุยตะกุยหน่อย ดอกใหญ่ๆนะคะ แบบนี้เลยนะ แล้วก็ส่วนด้านข้างนะคะ เรามีสติกเกอร์ให้ลูกค้าเลือกเนี่ยถึงกี่ลาย
เยอะ
เยอะเออประมาณ สามสิบ ลายนะคะ แต่ก็ไม่เคยเลือกลายอื่นกันเลยนอกจากลายนี้ ก็ไม่เข้าใจอีกเหมือนกันนะคะ เอ๊ยยังไง เอ๊ยยังไง นี่ ก็เลือกไปนะคะสำหรับลายนี้นะคะ ก็เป็น Mitsubishi Triton นะคะ ก็สวยๆแบบนี้ไปนะคะ พร้อมยัง พร้อมจะไปเจอไฮไลท์ของเราหรือยัง พร้อมจะไปเจอคนสวยหรือยังเอ้ยไม่ใช่ นี่เลยนะคะ roll bar ของเรานั่นเองนะคะ หรือว่า sport bar ของเรานั่นเองนะคะ นี่สวยไหม สวยมาก sport bar ของเราเนี่ยเป็นอะไรที่สั่งทำสีนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าอยากจะได้สีขาวสีส้มสีแดงสีแสดได้ทุกสีเลยนะคะ อย่างคันนี้เนี่ยลูกค้าก็บอกว่าเอาสีดำอ่ะเราก็จับไปสีดำแล้วก็ตัดขอบให้นิดหน่อยนะคะ เล่นเล่นสีนิดหน่อยก็คือสีแดงนะคะนี่หรือว่าจริงๆจะเอาเป็นดำไปหมดเลยก็ได้นะเออดำด้านดำเงาสั่งได้หมดเลยนะคะลูกค้า อันนี้ก็ ลองโทรมาคุยนะคะ ว่าจะได้ราคาเท่าไหร่ <laughs> ไม่ได้มีแถม แต่ว่าถ้าลูกค้าตัดบางอย่างออกก็อาจจะเปลี่ยนอันนี้เป็นของแถมได้นะคะ ประมาณนี้รถที่ลูกค้ากำลังเห็นอยู่ตอนนี้
กันชนท้ายล่ะ
ค่ะ
กันชนท้าย
เออลืมว่ะ ลืมเป็นคนขี้ลืมไปเลยว่ะ มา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 ดูกันชนท้ายหน่อย กันชนท้ายของเรานะคะ เราใส่เป็นของ Outlander ให้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ อยากจะบอกว่าราคาแพงมากนะคะ ไม่เคยเจอกันชนท้ายเหล็กแพงมากๆขนาดนี้เลยนะคะ อันนี้คือราคาอีกนิดนึงแตะหมื่นนะคะ อีกนิดนึงคือแตะหมื่น แต่ว่าดูความ หรูหราหมาเห่าซะก่อนไฮโซเห็นไหมมีความเป็นเนื้อเหล็กปั๊มโลโก้เห็นไหมปั๊มโลโก้นะคะ ไม่ได้เป็นแปะนะคะ เป็นปั๊มโลโก้ นี่ปั๊มปั๊มอะไรนะ อักษร Outlander นะคะ เห็นไหม มีหูห่วงใช้งานจริงนี่ลากได้นะคะ เห็นไหม สองฝั่งให้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ อันนี้เป็นไฟถอยนะคะ ลูกค้า เวลาใส่เกียร์ถอยเนี่ยก็คือจะแบบสว่างตาแตกเลยนะคะนี่ก็เราก็มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะสำหรับตัวสำหรับคันนี้ด้านหลัง อ่ะ พอแล้วไปแล้วน้ำลายเหนียวแล้ว <laughs> อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเด็ดมากเด็ดจริงๆ ใครอยากรู้ว่าเด็ดยังไงก็โทรหาพี่อีฟหรือว่า
น้องเมย์ค่ะ
น้องเมย์ค่ะ แล้วก็
น้องแนน
ไอตัวนั้นตัดออกได้ไหมอะตัวมันตุ้ยตุ้ยนุ่มนิ่มอะ เออนะคะ โทรมาสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่เอารถไปปล่อยก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย